ทำแบบนี้ทุกเช้าคุณจะดึงดูดเงินได้ทุกวัน ถ้าคุณทำตามเคล็ดลับนี้ทุกเช้านะครับคุณจะดึงดูดเงินได้ทุกวัน แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้เรื่องราวในวันนี้นะครับ Krusabai อยากให้ทุกคนพิมพ์คำนี้มานะครับฉันสำนึกรู้คุณทุกวันฉันสำนึกรู้คุณทุกวันพิมพ์คำนี้มานะครับ และคีย์สำคัญคีย์ที่1สำหรับวันนี้ก็คือตื่นเช้าลืมตาขึ้นมาให้รู้สึกดี 5-10 นาทีก่อนจะทำกิจกรรมอื่นๆเวลาเราตื่นเช้าลืมตาขึ้นมานะครับให้เรารู้สึกดีก่อนจะทำกิจกรรมอย่างอื่นก่อนที่คุณจะไปอาบน้ำก่อนที่คุณจะดูทีวีก่อนที่คุณจะจับโทรศัพท์นะครับคุณจะต้องรู้สึกดีก่อนคุณจะต้องอยู่ในสภาวะของ well-being คุณจะต้องรู้สึกดีมีความสุขมีความเบิกบาน กฎแรงดึงดูดบอกว่าสิ่งที่เหมือนกันจะดึงดูดสิ่งที่เหมือนกันวันนี้ถ้าคุณตื่นเช้าขึ้นมาแล้วคุณรู้สึกดีแล้วคุณมีความสุขมีความเบิกบานนะครับคุณจะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตคุณจะดึงดูดสิ่งดีๆทุกอย่างเข้ามาในชีวิตของคุณ คีย์สำคัญก็คือถ้ารู้สึกดีไม่ได้ให้สำนึกรู้คุณสิ่งที่คุณมีขอบคุณสิ่งที่คุณมี สำหรับใครนะครับถ้าคุณรู้สึกดีไม่ได้ถ้าคุณรู้สึกเบิกบานไม่ได้นะครับให้คุณขอบคุณสิ่งที่คุณมีในชีวิตให้คุณขอบคุณทุกสรรพสิ่งที่คุณมีในชีวิตนะครับไม่ว่าจะเป็นที่นอนของคุณหมอนของคุณบ้านของคุณคนที่คุณรัก เวลาคุณขอบคุณสิ่งที่คุณมีนะครับพลังงานในตัวคุณมันจะสูงขึ้น ไวเบรชันของคุณมันจะสั่นสะเทือนแรงขึ้นมันจะอยู่ในไวเบรชันที่สูง คุณสามารถขอบคุณได้ทุกอย่างคุณสามารถสำนึกรู้คุณได้ทุกอย่างนะครับคุณจะขอบคุณอะไรก็ได้คุณจะขอบคุณแสงอาทิตย์ก็ได้คุณจะขอบคุณอากาศก็ได้คุณสามารถขอบคุณได้ทุกอย่าง บางคนนะครับขอบคุณ Facebook บางคนขอบคุณ Instagram บางคนขอบคุณ TikTok ที่สามารถให้รายได้กับเขาที่สามารถให้ช่องทางในการสร้างรายได้ของเขา และถ้าคุณขอบคุณสิ่งที่คุณมีนะครับสิ่งที่คุณมีอยู่แล้วจะยิ่งเพิ่มพูนเพิ่มมากขึ้นสิ่งที่คุณมีอยู่แล้วคุณจะได้รับเพิ่มมากขึ้นเพราะคุณสำนึกรู้คุณเพราะคุณส่งคลื่นพลังงานบวกออกไปในจักรวาล และคีย์สำคัญก็คือการสำนึกรู้คุณจะทำให้คุณหายจากความทุกข์ทันที เวลาคุณสำนึกรู้คุณกับบางสิ่งบางอย่างเวลาคุณสำนึกรู้คุณกับบางเรื่องนะครับคุณจะหายทุกข์ทันทีคุณจะลืมความทุกข์ของคุณเพราะคุณกำลังโฟกัสถึงสิ่งที่คุณมีและถ้าคุณขอบคุณบ่อยๆรู้สึกดีบ่อยๆสำนึกรู้คุณบ่อยๆนะครับชีวิตคุณจะดีขึ้นและดีขึ้น และเวลาคุณรู้สึกดีขึ้นรู้สึกดีขึ้นและรู้สึกดีขึ้นนะครับเวลาที่คุณอยู่ในสภาวะ well-being หรือว่าสภาวะความเป็นอยู่ที่ดีนะครับจักรวาลเนี่ยเขาจะยิ่งส่งข้อมูลดีๆเข้ามาหาคุณ คุณจะเกิดไอเดียดีๆเยอะแยะมากมายคุณจะเกิดการหยั่งรู้คุณจะเกิดการปิ๊งแวบ เพราะฉะนั้นจงทำตามสัญชาตญาณของตัวเองจากภายในทำตามเสียงหัวใจตัวเอง เวลาคุณรู้สึกดีนะครับเวลาคุณ feel good เวลาคุณมีความสุขเวลาคุณเบิกบาน คุณจะได้รับข้อมูลอะไรบางอย่างจากจักรวาลและสารนั้นเนี่ยมันจะเข้ามาในตัวคุณให้คุณเนี่ยทำตามเสียงหัวใจตัวเองทำตามสัญชาตญาณของตัวเอง ไอเดียดีๆที่คุณได้รับมาจากการสื่อสารจากจักรวาลหรือจิตจักรวาล Krusabai จะอธิบายง่ายๆแบบนี้นะครับเวลาที่คุณรู้สึกทุกข์ใจรู้สึกเศร้ารู้สึกไม่ดีนะครับคุณกำลังปิดกั้นสิ่งดีๆจากจักรวาลแต่ถ้าวันนี้คุณเปิดรับคุณอนุญาตตัวเองคุณอนุญาตให้ตัวเองรู้สึกดีคุณอนุญาตให้ตัวเองได้รับสิ่งดีๆนะครับแล้วถ้าคลื่นของคุณมันเป็นคลื่นการสั่นสะเทือนที่สูงนะครับจักรวาลเนี่ยเขาจะส่งไอเดียดีๆเข้ามาหาคุณคุณจะเกิดการหยั่งรู้คุณจะเกิดการปิ๊งแวบ เพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากเปิดรับสิ่งดีๆจากจักรวาลนะครับคุณจะต้องรู้สึกดีคุณจะต้อง feel good การรู้สึกดีคือการอนุญาตการรู้สึกดีคือการเปิดรับยิ่งคุณรู้สึกดีมากเท่าไหร่ คุณยิ่งเปิดรับมากเท่านั้นสิ่งดีๆเนี่ยมันจะเข้ามาหาคุณ และถ้าคุณรู้สึกดีทุกวันนะครับถ้าคุณ feel good คุณอารมณ์ดีทุกวันนะครับคุณจะดึงดูดเงินเข้ามาหาคุณเงินจะหลั่งไหลเข้ามาหาคุณทุกวันทุกวันทุกวันเพราะคุณอยู่ในสภาวะแห่งการเปิดรับ ทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้นะครับมันคือพลังงานทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้มันคล้ายๆกับสนามควอนตัมนะครับมันคือสนามควอนตัมขนาดใหญ่ทุกอย่างคือพลังงานและพลังงานเนี่ยมันมีแรงสั่นสะเทือนมันมีคลื่นสั่นสะเทือนมันมีคลื่นความถี่นะครับและจักรวาลเขาจะจับสัญญาณความถี่ของคุณเขาจะจับสัญญาณคลื่นความสั่นสะเทือนของคุณถ้าคุณสั่นสะเทือนด้านดีชีวิตของคุณจะดีขึ้นและดีขึ้นคุณจะได้รับสิ่งดี แต่ถ้าวันนี้คุณสั่นสะเทือนในด้านที่ไม่ดีนะครับ ชีวิตคุณจะแย่ลง ชีวิตคุณจะได้ผลลัพธ์ที่ไม่ดี เพราะคุณส่งคลื่นที่ไม่ดีออกไปในจักรวาล จักรวาลนี้เขาจะตอบสนองตามคลื่นความถี่ของคุณ ตามไวเบรชั่นของคุณ ตามแรงสั่นสะเทือนของคุณ คีย์สำคัญก็คือ คนสำเร็จทุกคนฟังเสียงหัวใจตัวเอง ฟังภายในของตัวเองมากกว่าฟังเสียงคนอื่น คนสำเร็จที่ทำธุรกิจประสบความสำเร็จ คนสำเร็จที่สร้างธุรกิจจนมั่งคั่งร่ำรวยนะครับ หรือคนสำเร็จที่สร้างสรรค์สิ่งดีๆบนโลกใบนี้เยอะแยะมากมาย คนสำเร็จที่ประดิษฐ์สิ่งต่างๆเยอะแยะมากมาย คนสำเร็จที่ทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่นะครับ เขาฟังเสียงหัวใจตัวเอง เขาทำตามโลกภายในของเขา เขาฟังจิตฟังใจตัวเอง เวลาเขาเกิดไอเดียดีๆนะครับ เขาจะลงมือทำทันที เวลาเขาได้รับไอเดียดีๆ เขาจะ action ทันที ผลลัพธ์จึงเกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว เขาจึงได้ในสิ่งที่เขาปรารถนาต้องการ เพราะเขาทำตามเสียงหัวใจตัวเอง เพราะฉะนั้นวันนี้ Krusabai อยากให้ทุกคนนะครับทำตามเสียงหัวใจของคุณ หัวใจของคุณอยากจะทำอะไร จิตของคุณอยากจะทำอะไรนะครับ จงทำทันที และการที่เราจะฟังเสียงหัวใจตัวเองได้นะครับ เราจะต้องมีความเงียบสงบ เพราะฉะนั้นเราจะต้องอยู่คนเดียว หรือเราจะต้องมีสมาธิ และการนั่งสมาธิเนี่ยช่วยได้ มันจะทำให้คุณรู้สิ่งที่คุณปรารถนาต้องการ การนั่งสมาธิจะทำให้จิตคุณสงบ คุณจะเกิดการหยั่งรู้มากมาย หากจิตคุณสงบใจ คุณจะมีทางคิดไอเดียดีๆออกนะครับ ถ้าคุณเนี่ยมีจิตใจที่ฟุ้งซ่าน ถ้าคุณคิดมากเกินไป คุณจะต้องปล่อยวางความคิดของคุณลง แล้วขอให้คุณอยู่คนเดียว นิ่งๆ เงียบๆ มีสมาธิอยู่กับตัวเองนะครับ การทำสมาธิสามารถช่วยได้ จิตของคุณจะไม่ฟุ้งซ่าน จิตของคุณจะสงบ และถ้าคุณรู้สึกดีและสงบใจนะครับ คุณจะเกิดไอเดียต่างๆ เยอะแยะมากมาย คุณจะคิดงานดีๆออก คุณจะมีไอเดียสร้างสรรค์ Krusabai จะบอกว่าเราไม่สามารถคิดสิ่งดีๆออกนะครับ ถ้าจิตของเราเนี่ยมันวาวุ่น ถ้าเราคิดมากเกินไป เราจะไม่สามารถคิดสิ่งดีๆออก แต่ถ้าวันนี้จิตของเราสงบ จิตของเรานิ่ง เรามีสมาธิ เราอยู่ในความเงียบนะครับ เราจะเกิดไอเดียเยอะแยะมากมาย เราจะมีความคิดสร้างสรรค์ เราจะคิดงานออก และถ้าเรามีไอเดียสร้างสรรค์ แล้วเราลงมือทำนะครับ เงินจะหลั่งไหลเข้ามาหาเรา เงินจะเข้ามาหาเราทุกวัน ทุกวัน ทุกวัน และคีย์สำคัญอีกหนึ่งอย่างนะครับที่ทำให้คนสำเร็จเนี่ยเขาดึงดูดเงินได้ทุกวันนะครับเขาจะหาเวลาอยู่กับตัวเองเขาจะหาเวลาทำสมาธิเขาจะหาเวลาอยู่เงียบๆคนเดียวนะครับเวลาที่เขาอยู่เงียบๆเขาจะฟังเสียงหัวใจตัวเองได้เขาจะรู้ว่าเขาต้องการอะไรเขาจะรู้ความปรารถนาของตัวเอง เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าชีวิตของคุณมันวุ่นวายมากเกินไปถ้าคุณอยู่กับคนอื่นเยอะเกินไปแล้วจิตของคุณมันฟุ้งซ่านนะครับหาเวลามานั่งสมาธิหาเวลาอยู่เงียบๆคนเดียวแล้วคุณจะเกิดไอเดียสร้างสรรค์ คุณจะเกิดปิ๊งแวบแล้วคุณจะดึงดูดเงินได้แบบมากมายมหาศาล สุดท้ายนี้นะครับถ้าใครอยากจะสำเร็จอย่างรวดเร็วและอยากจะมั่งคั่งร่ำรวยอย่างรวดเร็วนะครับตอนนี้ Krusabai เปิดคอร์สเรียนใหม่ล่าสุดคอร์สโปรแกรมจิตมหาปัญญาขั้นสูงโปรแกรมความรวยรวยเร็วใน 24 วัน คอร์สเรียนนี้นะครับสามารถทำให้คุณรวยเร็วขึ้นได้สามารถทำให้คุณรวยเร็วภายใน 24 วันได้เพราะมันเป็นคอร์สจิตมหาปัญญาคุณจะได้เชื่อมต่อกับจิตมหาปัญญาคุณจะได้เชื่อมต่อกับจิตจักรวาล และถ้าคุณทำตามเวิร์กช็อปในคอร์สเรียนนี้ครบ 24 วันนะครับคุณจะเกิดไอเดียสร้างสรรค์เยอะแยะมากมายคุณจะเกิดปิ๊งแวบคุณจะมีไอเดียเงินล้านคุณจะหาเงินได้ง่ายขึ้นคุณจะรวยเร็วขึ้น และคุณจะได้เรียนรู้เรื่อง quantum jump มั่งคั่งร่ำรวยแบบทันตาเห็นสำเร็จเร็วแบบวาร์ปกาลเวลา ถ้าคุณเข้าใจเรื่อง quantum jump นะครับถ้าคุณตระหนักรู้เรื่องนี้คุณสามารถสำเร็จเร็วขึ้นได้คุณสามารถมั่งคั่งร่ำรวยอย่างรวดเร็ว และถ้าใครสนใจสมัครเรียนนะครับสามารถพิมพ์สนใจมาได้เลยหรือจะทัก inbox ไปที่เพจ Facebook Krusabai ก็ได้นะครับเดี๋ยว Krusabai จะให้ราคาพิเศษ หรือถ้าใครฟังจาก YouTube นะครับ Krusabai ปักลิงก์เอาไว้คุณสามารถทักลิงก์มาสมัครเรียนได้เลยเดี๋ยว Krusabai จะให้ราคาพิเศษ และถ้าใครสมัครเรียนเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปเจอกันในคอร์สเรียนวันนี้ Krusabai ฝากไว้เพียงเท่านี้สวัสดีครับ